ดูสิ หนูอยากกินป๊อปคอร์นทำให้หน่อยนะคะ ป๊อปคอร์นเหรอ ฉันต้องการเม็ดข้าวโพดสำหรับทำป๊อปคอร์น เทใส่เครื่องปิ้งขนมปัง มันจะสุกอย่างรวดเร็ว โอ้ ฉันได้ยินเสียงเม็ดข้าวโพดระเบิดแล้ว ว้าว โอ้สุดยอด ดูสิ มันดูเหมือนขนมปังปิ้ง แต่เป็นป๊อปคอร์น โอ้ ขอโทษค่ะคุณย่า ลินซี่ ขอโทษค่ะ เอาขนมปังปิ้งใส่จาน แล้วก็ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตให้ทั่ว ไม่เคยมีช็อกโกแลตมากเกินไป ทีนี้ก็เพิ่มเยลลี่ต่างๆ ว้าว แซนดี้ชอบกินมากๆ ช็อกโกแลตอีกเยอะๆ และขนมปังปิ้งอีกแผ่น หลาลาเก่งมากจ้า โอ้ แล้วย่าถึงไหนแล้ว ย่าจะเอาข้าวโพดมาปิ้งแบบนี้ ต้องจุดเทียนก่อนนะ แล้วก็หมุน ให้มันร้อนๆ โอ้ ดูสิ มันกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้ว ยอดเยี่ยม ทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ โว้วดูเจ๋งมากคุณย่า